คุณเคยรู้สึกไหม บางวันตื่นเช้ามาเต็มไปด้วยพลัง แต่พอเจอคนบางคนแค่คุยไม่ถึง 5 นาที พลังงานเหมือนถูกดูดหายไปหมด นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะความจริงแล้ว พลังงานของคุณ คือสกุลเงินลับที่จักรวาลจ่ายคืน วันนี้ฉันจะพาคุณไปรู้จักวิธีรักษาพลังงานของคนตื่นรู้ ให้คุณไม่รั่ว ไม่หมดไฟ และยิ่งใช้ยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ทำไมหลายคนที่เริ่มตื่นรู้ถึงเหนื่อยง่าย ทำไมบางทีเราพยายามคิดบวก แต่กลับหมดแรงก่อนคนอื่น เพราะเมื่อคุณสว่างขึ้น คุณเหมือนแบตเตอรี่เคลื่อนที่ที่ทุกอย่างรอบตัวอยากมาเชื่อมต่อ และถ้าคุณไม่รู้วิธีรักษาพลังงาน พลังงานจะรั่วไหล จนคุณไม่มีแรงพาตัวเองไปถึงเป้าหมาย พลังงานเท่ากับสกุลเงิน ทุกครั้งที่คุณโฟกัสอะไร จักรวาลถือว่าคุณลงทุนพลังงานไปกับสิ่งนั้น ถ้าลงทุนกับดราม่าได้ผลตอบแทนเป็นความเหนื่อย ถ้าลงทุนกับความรัก ความสงบ ได้ผลตอบแทนเป็นความสุขและโอกาส ดังนั้นเรื่องจริงไม่ใช่ว่า โลกขับเคลื่อนด้วยเงินทอง แต่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานที่คุณเลือกใช้ต่างหาก กล้าที่จะบอกไม่กับสถานการณ์ หรือคนที่ไม่ตรงกับคลื่นเรา การปกป้องพลังงานไม่ได้แปลว่าเราไม่รักคนอื่น แต่คือการรักตัวเองมากพอที่จะไม่ให้พลังงานถูกใช้ผิดที่ ใช้การหายใจลึกๆ 3 นาที หรือปิดตาแล้วกลับมาที่ลมหายใจ การรีเซ็ตแบบนี้เหมือนการชาร์จมือถือก่อนแบตหมด ง่ายแต่ทรงพลัง ถ้าทำทุกวันพลังงานคุณจะเต็มเสมอ แทนที่จะต่อสู้กับพลังงานลบ ให้สะท้อนด้วยความรัก แล้วเดินออกมา ลองยิ้มเบาๆ หรือขอบคุณในใจ แล้วถอยห่าง แบบนี้คุณจะไม่เสียพลังงานแม้แต่นิดเดียว จำไว้นะ คนตื่นรู้ไม่ได้เกิดมาเพื่อหมดแรงกับการตามแก้ปัญหาของคนอื่น แต่เกิดมาเพื่อใช้พลังงานของตัวเอง สร้างโลกใบใหม่ ที่ตรงกับความฝัน และคลื่นความถี่ที่คุณเลือก พลังงานของคุณคือสกุลเงินลับที่จักรวาลใช้จ่ายตอบแทน อย่าปล่อยให้รั่วไหลไปกับสิ่งที่ไม่คุ้มค่า ลงทุนพลังงานของคุณกับความสุข ความสงบ และสิ่งที่คุณรัก แล้วจักรวาลจะคืนกลับมามากกว่าที่คุณคิดไว้เสมอ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้คุณพลาดคอนเทนต์พลังงานจักรวาลครั้งต่อไป